สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้พบกับครูณัฐศักดิ์ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเช่นเคยนะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโปรแกรมโค้ดนะครับ จะสนุกกันแค่ไหนวันนี้มันยังไงติดตามครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่โปรแกรมกันนะครับเรายังอยู่ในโปรแกรมโค้ดนะครับ โอเคไปที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์เหมือนเดิม Code.org นะใครจำไม่ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวครูขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะครับ กด Enter เข้าไป นะเลื่อนลงมาปิดตรงนี้ก่อน มาที่นักเรียน นะครับ คราวที่แล้วป .5 เราเรียน มาที่คอร์ส3ก่อนเนาะคอร์ส3คราวที่แล้วป .5 เราเรียนในด่านที่7ใช่ไหมครับ พึ่งเงื่อนไขวันนี้ครูจะข้ามมาที่12เลยนะ12เลยนะครับ นะเกษตรกรลูปนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นะ เลเวล12นะครับเข้าไปที่ด่านหนึ่ง นะครับก็บอกพาฉันไปที่หลุมและกบหลุมด้วย การตักดิน2ครั้งใช้บล็อก กบหลุม1ครั้งนะครับกดตกลง นักเรียนมาดูครับ นั่นจะมี รูปภาพนะเหมือนเดิม นะครับ เป็นผู้หญิงจะต้องกบภารกิจคือกบหลุมนะครับนักเรียนจะเห็นเล็กๆตรงนี้เขาเขียนว่า2ก็คือต้องกบหลุมกี่ครั้ง2ครั้งนะ2ครั้งนะครับ แต่ว่าชุดกล่องคำสั่งเครื่องมือนะครับ มีเพียงกดหลุมเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมา ใส่โค้ดกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็โจทย์ของเขาให้คือ1/4คือใส่ได้ทั้งหมด4บล็อกเราเหลืออีกทั้งหมด3บล็อกนะ มาดูกัน นะครับ ก็มีจะต้องเดินหน้าไป2ครั้งใช่ไหม นะแล้วก็ ขุดหลุม ตักหลุมนะกบหลุมไม่ใช่ขุดหลุมพูดผิดอีกแล้ว ลองดูก่อนเดินหน้า นะครับ นะ กบหลุม1ครั้ง กบหลุม2ครั้ง แบบนี้ก็ได้4บล็อกพอดี นะครับนะ หรือเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะลองดูก่อนกด เรียบร้อยหรือนักเรียนทำแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เราเขียนได้หลายรูปแบบนะครับ ตั้งค่าใหม่ เราเดินหน้า เดี๋ยวก่อนครูเอาชุดนี้วางให้เธอเห็นก่อน ไว้ตรงนี้ เดินไปข้างหน้า1ครั้ง นะครับ นะแล้วครูใช้ ทำซ้ำ นะ โดยการ กลบหลุม ก็ใช้4บล็อกเหมือนกันนะครับผลลัพธ์เหมือนกัน แต่การเขียนโปรแกรมต่างกันนะครับใช้4บล็อกเท่ากันนะครับนักเรียนลองดูนะ นะครับเห็นไหม นะครับเขียนโปรแกรมได้ทั้ง2แบบนะครับแต่แบบไหนที่นักเรียนเขียนแล้ว เข้าใจง่ายนะครับและการทำให้เป็นเหตุเป็นผลได้ดีที่สุดนักเรียนสามารถเลือกได้นะครับด่านต่อไปลุยเลยนะครับนะพร้อมแล้วไปเลยครับ และนั่นคือชุดรูปแบบการทำงานแบบวนซ้ำนักเรียนฝึกฝนบ่อยๆนะครับแล้วก็ให้ผ่านด่านมากๆนะครับนะเสร็จแล้วครอปรูปอย่าลืมครอปรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับที่กลุ่ม POM นะครับนะสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคไปก่อนนะสวัสดีเด็กๆ นะครับนักเรียนครูแนะนำกลุ่ม POM นะครับใน Facebook นะครับเราจะส่งงานกันนะครับในกลุ่มนี้เลยนะครับ หรือใครมี อะไรแจ๋วๆเด็ดๆอยากจะแชร์เข้ามาร่วมกลุ่มกันครับนักเรียนนะครับนะนักเรียนจะได้มีอะไรมาอวดกันอยากอวดกันนะครับ นะ ครูจะมีทั้งคลิปวิดีโอที่สอนนะครับรวมถึงผลงานของนักเรียนนะครับ นะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอยากให้นักเรียนเข้าร่วมกลุ่มกันนะครับนะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีการผิดถูกนะนักเรียนสามารถกดแชร์ได้เลยแต่อย่าลืมว่าต้องใช้คำสุภาพนะครับ พบกันที่กลุ่ม POM นะครับ